ก็วันนี้เราจะมา DIY ใส่บังลมให้กับเจ้า 125 Wave 125X นะครับ ตรงรุ่นไม่มีขายอยากได้ต้อง DIY เนี่ยครับ Wave 125X คันนี้มันอายุ 10 ปีแล้ว แล้วก็บังลมตรงรุ่นมันไม่มีนะ ที่เห็นมีใส่กันก็จะเป็นของพวกเวฟประวาน เราก็เลยจะเอาบังลมตัวนี้ มาแปลงใส่เจ้า Wave 125X
เครื่องมือที่ต้องใช้นะครับ อย่างที่ 1 ตู้เชื่อม ไฟเบอร์ตัดเหล็กครับ สว่านและหินเจีย โดยที่ผมจะเริ่มจากตัดเจาะเหล็กยึดกับกระจกมองข้างซ้ายขวาให้ยื่นออกมา เพื่อจะทำการเชื่อมเหล็กโครงขึ้นไป เพื่อทำตำแหน่งยึดกับชิลบังลมหน้า เสร็จแล้วก็ใส่กลับไปที่ตำแหน่งกระจกซ้ายขวาครับ เพื่อทำการเชื่อมเสาโครงยึดชิลขึ้นมา ก่อนจะทำงานเชื่อมเหล็กไม่ว่ารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ป้องกันกระแสไฟเชื่อมลงสู่ตัวแบตทำให้แบตเสียหายหาผ้ามาคลุมป้องกันสะเก็ดไฟโดนชุดสี แล้วผมก็ทำการใช้เหล็กเส้นเชื่อมแต้มบางๆกับตัวหูกระจกที่ยื่นออกมา เชื่อมบางๆพอให้เหล็กติดและทำการจัดดัดองศาที่ต้องการไว้ แล้วค่อยถอดชุดเหล็กออกมาเชื่อมข้างนอกครับ
ในส่วนต่างๆที่ผมทำขึ้นมาเพื่อยึดกับบังลมนะครับ ก็จะมีเหล็กเส้น ตัวส่วนยึดกระจกมันก็จะเป็นกระจกเก่าๆ กระจกมือสองมอไซค์เก่าๆเอามาตัดส่วนใบกระจกออก แล้วมันก็จะมีเกลียวปรับได้ เชื่อมหูตรงนี้เข้าไป แล้วก็ต่อกับเหล็กเส้นขึ้นมา ดามมาข้างๆเอาไว้เพื่อกันไม่ให้มันสั่นมาก
มีข้างขวา ข้างซ้าย แล้วก็ ในส่วนตัวยึดกับบังลมผมใช้เป็น กิ๊บล็อกสลิง กิ๊บล็อกสลิงแบบนี้มาเชื่อม ตัดเหล็กแล้วก็เชื่อม เข้ากับกิ๊บล็อกสลิงเข้าไปเลยเป็นแป้น เวลาล็อกก็คือเอาสวมเข้าไปกับตัวเหล็กแล้วก็ใส่น็อตล็อกตัวกิ๊บสลิงเข้าไปได้เลย แล้วก็ เพิ่มบาร์จับมือถือเข้าไปด้วยอีกอันนึง เดี๋ยวเอาไปพ่นสีก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วจะประกอบให้ดู
เอาละครับสีแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกัน ต่อมาเราจะมาใส่ตัวขายึดบังลมที่กระจกกัน แต่ว่าก่อนจะใส่เราต้องมีตัวข้อต่อกระจกนะครับ ประมาณตัว100 กว่าบาท มันจะทำให้ จุดยึดกระจกเราเนี่ยมันสูงขึ้นมาอีกประมาณเซนครึ่ง ไม่งั้นแล้วมันจะใส่ไม่ได้มันจะติดตัวพวกชุดสีตรงหัวเนี่ย ต่อไปก็ใส่ตัวส่วนของขายึดตัวชิลบังลมนะครับ ใส่จากทีละข้าง เรียบร้อยแล้วครับ DIY ติดตั้งชิลบังลม NMAX ใส่ใน Honda Wave 125X พร้อมกับ มีบาร์ยึดมือถือด้วย มันแข็งแรงก็ประมาณหนึ่งนะ แข็งแรงประมาณหนึ่ง ตัวขายึดชิล ตัวนี้ที่ผมทำเนี่ยสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับ เอาลงต่ำประมาณปิดไฟหน้าเลยก็ได้ ไม่ก็ลงมา เกือบจะปิดแล้วเนี่ย หรือจะขึ้นสูงให้เปิดไฟหน้า ให้ไฟหน้าพ้นให้ชิลอยู่ระดับสายตาก็ได้ จุดยึดหลักๆพวกยึดบังลมยึดตัว บาร์นี่ก็จะเป็นคลิปล็อกสายสลิงนะครับ สะดวกดี อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ ทำได้ง่าย วัสดุหาซื้อได้ตามร้านพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากจะ DIY ใส่ชิลบังลมแบบนี้ หรือจะมีไอเดียที่ดีกว่านี้ก็ได้ ก็แบ่งปันกันไป
มาดูการทดสอบความเร็วหลังจากใส่ชิลบังลมเข้าไป รถคันนี้ยางหน้า 250 ยางหลัง 275 ความเร็วเดิมจะได้ประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หลังใส่ชิลบังลมไปแล้วก็ได้ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าเดิม หรือความเร็ว GPS วัดจาก GoPro ก็จะได้ 99 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เท่านี้ผมก็พึงพอใจแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในทริปต่อๆไป ผมน่าจะได้เอารถคันนี้ออกทริปได้มากขึ้นแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ